สวัสดีค่ะ คุณหมอพลอย มีคำถามมาถามคุณหมอพลอยค่ะ ว่าอาการต่างๆเหล่านี้มันต้องใช้โปรแกรมอะไรถึงจะเหมาะคะ หน้าแห้งมากต้องทำยังไงคะ
ฉีด Belotero Revive ค่ะ แล้วก็ทาครีมก่อนนอน
รูขุมขนกว้างแต่งหน้าไม่เนียนเลยค่ะ
ทำ Laser Genesis ค่ะ แล้วก็ขยันทาครีมกลุ่มพวก Retinol หรือว่ากลุ่มพวกครีมที่มีฤทธิ์ peeling
มีกระเราจะหายได้ไหมคะ
สามารถทำ Q-Switch เอ็น ดี YAG โหมด ห้าสามสอง ค่ะ ให้กระมันหลุดออกไป แล้วก็ทาครีม whitening ป้องกันมันกลับมาเป็นอีกค่ะ
รอยแดงๆแต่ไม่ใช่สิวทำยังไงดีคะ
ทำ Dual Yellow Laser ค่ะ ทำทุก สอง สัปดาห์ค่ะ ประมาณ สาม ครั้งมันก็จะจางเร็วขึ้น
สิวผดสิวอุดตันเยอะมากเลยค่ะ
ฉีดมาเด้ค่ะ ลดสิวผด แล้วก็สิวอุดตันสามารถทำดีท็อกเพื่อเคลียร์สิวอุดตันค่ะ จะกดสิวแล้วก็ทำให้สิวมันไม่กลับขึ้นมาเป็นอีก
อยากดูหน้าเด้งๆเด็กๆค่ะคุณหมอ
ทำตัว Juvelook ค่ะ กระตุ้นให้มันสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวฟูขึ้นบริเวณหน้าแก้ม
เป็นสิวง่ายค่ะ
ทำเซซิพิวนะคะ แล้วก็ทายารักษาสิวค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้สิวใหม่มันเกิดขึ้น ลดการอุดตันของสิวค่ะ
รอยดำจากสิวหายได้ไหมคะ
สามารถทำ Q-Switch เอ็น ดี YAG Laser นะคะ ร่วมกับทำ Dual Yellow Laser ค่ะ เป็น Combination Laser เพื่อลดรอยดำแล้วก็รอยแดงด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ